พระอาจารย์รู้จักดาราดังสมัยก่อนหรือว่าผู้กำกับหนังที่ที่ที่ชื่อคุณดอกดินกัญญามานใช่ไหมอาจารย์ฮะ
รู้จักจ้ะ
คุณดอกดินกัญญามานเนี่ยเขานับถือพระเกจิรูปใดในเมืองไทยครับอาจารย์ฮะ
นับถือพระอาจารย์ไสวสุมโน เพราะว่าทุกครั้งที่ที่ที่จะสร้างหนังเนี่ย จะมาให้หลวงลุงเนี่ยวางฤกษ์แล้วก็เจิมเจิมหนังเจิมกล้องทุกครั้ง
อู้ ที่มาคำว่าล้านแตกแล้วมาจากพระอาจารย์ไสวเหรอฮะอาจารย์
มาจาก ใช่ใช่ทุกครั้งเลย
ทุกครั้งเลยเหรอครับ
ใช่แล้วก็สำเร็จคุ้ณเอ่อคุณดอกดินก่อนจะเสียยังบอกว่าพอเขาไม่มีอาจารย์ไหวแต่ผมไม่กล้าสร้างหนังกลัว
โอ ขนาดนั้นเลยครับอาจารย์ความมั่นใจหายไปเลยใช่ไหมฮะ
กลัวกลัว ใช่
โอ้โหเบื้องหลังความสำเร็จคือ
ครั้งสุดท้ายก็คุยว่าฉันอยากจะสร้างหนังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพอเห็นต้นทุนราคาแล้วท่านไม่ไหว
ครับ
สี่สิบล้านพอบอกพอหมดสี่สิบล้านท่านจะไม่เหลืออะไรเลยก็เลยไม่เอาดีกว่า
โอ้แล้วในคอคุณดอกดินใช้พระอะไรครับ
อาจารย์ไหวเนี่ย
ใช้พระกิ่งรุ่นรุ่นอะไรครับอาจารย์
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่เคยดูไม่เคย
แต่แต่
ไม่เคยขอดู
ส่วนตัวอาจารย์กับคุณดอกดินก็รู้จักกันดี
ไม่ก็สนิทพอสมควรไม่ถึง
เพราะไปเจอที่กุฏิพระอาจารย์ไสว
ก็คุณดอกดินนี่ถวายข้าวทุกวันนะ
แล้วฮะ
ผูกปิ่นโตถวายอาจารย์ไหวนะ
โอ้
ผูกปิ่นโตถ้าไม่คุณดอกดินไม่ได้มาเองนะเราเอาปิ่นโตทุกวันคือปิ่นโตของคุณดอกดินคุณดอกดินทุกวัน
โอ้โหอาจารย์เขาศรัทธามากเลยนะอาจารย์นะ
ใช่
ดอกดินกัญญามานี่เป็นศิลปินแห่งชาตินะ
ก็พาดารามาสมบัติในธนีก็มาหาอาจารย์ไหว มามา
สรพงษ์สมบัติดาราดังสมัยก่อน
ไม่สรพงษ์ไม่รู้แต่ว่าดอกดินเออ
มิตรชัยบัญชานี่ทั้งหมดใช่ไหมอาจารย์
มิตรใช่ใช่
โอ้โห อาจารย์นะแปลว่าพระอาจารย์ไสวท่านครบเครื่องสิครับอาจารย์
ท่านดังฮะ ก็ก็ก็
ไม่ท่านก็
ก็หนังหนังเรื่องเฮงสองร้อยปีอ่ะ
ครับ
คุณดอกดินทำพยันให้อาจารย์ไหวเสกองเดียว
โอ้
พยันพยันดวงอะไรนะเอ่อ ของหลวงพ่อปานยันหลวงพ่อปาน
ยันวิรัตโยนะฮะยันโอ้ปัจเจกพระเจ้า
ใช่ ใช่ พระเจ้าพระพุทธเจ้า
โอ้โหแน่นอนอาจารย์
แล้วอาจารย์ไหวเป็นคนลายมืออาจารย์ไหวด้วย
ครับผม อาจารย์พระอาจารย์ไสวก็ด้านเอ่อด้านโชคลาภเมตตาเสน่ห์
ก็แคล้วคลาดก็มีก็ บริษัทเชลอ่ะ
ครับ
อดีตอดีตผู้จัดการของเชลที่เป็นคนไทยนะก็เป็นเป็นเพื่อนท่านแล้วก็เป็นลูกศิษย์ท่านด้วย
ครับผม นะฮะ
ก็ทำสติกเกอร์ยันสติกเกอร์ออกมาแจกสติกเกอร์เอ้ยสติกเกอร์ไอ้ภาพไอ้อะไรอะ
ครับ
พลาสติกที่ปิดวงไอ้ป้ายวงกลมอ่ะแต่ว่าปีหนึ่งศูนย์นะ
ครับ
นั่นน่ะแจก แจกพร้อมกับน้ำมันอ่ะสมัยนู้น
อาจารย์นะท่านสามารถชี้ช่องได้เหรอว่าถ้าดวงไม่ดีก็ให้ไปทำนี้ทำนี้ทำนี้
ก็คุณ
สามารถช่วยช่วยช่วยแก้ไขได้
ใช่ก็ป๋าเป้มาคนหนึ่งแหละที่หลวงลุงทักทักตั้งแต่ยังเป็นพันตรี
โอ้โห ตั้งแต่ยังไม่เป็นแบบนี้
ก็เป็นพันตรีไม่มีใครรู้จัก
อือหือมหาท่านขนาดนั้นเลยอาจารย์
ง่ายๆ ก็จริงๆป๋าเปรมท่านไม่ค่อยเชื่อเรื่องพระนะ
โอ้โห ครับ
ท่านไม่ค่อยไม่ใช่นับถือพระไม่นับถือพระพุทธเป็นพุทธนะแต่ท่านไม่เชื่อเรื่องพระ
ครับ โอ้โห
เพราะว่าท่านบอกว่าพระเนี่ยชอบขออะไรไม่ได้เข้าทางเข้าทางเข้าทาง
ครับ อาจารย์ฮะพระอาจารย์ไสวท่านเป็นเจ้าวาดใช่ไหมครับอาจารย์ท่านดังขนาดนี้
เป็นลูกพระเป็นพระภิกษุธรรมดา
อ้าวอาจารย์ทำไมท่านดังได้ขนาดนี้ล่ะอาจารย์
ก็
เป็นพระภิกษุธรรมดาเนี่ย
ท่านเป็นฆราวาสท่านก็ดังนะ
โอ้โห
เป็นอาจารย์ใหญ่นะ
ครับผม
อาจารย์เหมือนกันนะถ้าทำน้ำมนต์แล้วเป็นฆราวาสนะอาจารย์ไหวเนี่ย
โอ้โหลูกศิษย์ตั้งแต่เป็นฆราวาสเลยเหรอฮะ
คือ ท่านมีลูกศิษย์ก็เพื่อนเพื่อนท่านนะพวกเก้ายอดอ่ะนับถือท่าน
โอ้โหครบเครื่องจริง
เพราะอาจารย์ไหวนี่ลูกศิษย์หลวงพ่อหลุนท่านหลวงพ่อหลุน
โอ้โห
แต่ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ผู้ด้วย
ครับ และเป็นเพื่อนหลวงพ่อโบ้ยด้วยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่เพื่อนนะท่านคือคืออย่างนี้ พระในวัดรัตดาเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะท่านเป็นคนสุพรรณ
ครับผม
ก็สนิทก็พาไปเรื่อยจนสนิทกันนั่นเองนะว่าท่านแซวหลวงพ่อโบ้ย
อือฮึ ครับ
เพราะหลวงพ่อหลวงไหวเนี่ยเป็นเจ้าพิธีที่สุพรรณบ่อยแล้วหลวงพ่อโบ้ยก็มาเสกบ่อย
ครับผม ครับผม
พ่อโบ้ยก็เอารูปให้ให้อาจารย์ไหวเนี่ย
ครับ
อาจารย์ไหวก็ถามรูปใคร
ครับ
เอ๊ะมองไม่เห็นบอกเอ๊ะมองแกล้งมองแย่ท่านหลวงพ่อโบ้ยอ่ะเพราะโบ้ยอย่าโบ้ยแล้วก็หัวเราะกัน
นะฮะ ครับผม อ๋อ
ไม่มีอะไรหรอกคือท่านแย่
ครับผม
ท่านชอบคืออาจารย์ไหวเนี่ยเป็นคนชอบแย่ชอบอำแต่ว่าถ้าไม่สนิทจริงๆท่านก็ยังไม่คุยด้วยนั่นนั่นเอง
ครับ โอ้โห พระเกจิในสุพรรณก็จะรู้จักกันดีกับท่านเยอะ
ก็ ก็องค์องค์ปัจจุบันนี้ก็รู้สนิทกับท่าน
ครับ
แล้ว หมายถึงเจ้าอดีตจังหวัดนะ
ครับ
เจ้าคุณธรรม
ทางพิษณุโลกยิ่งรู้จักเลยไหมอาจารย์
ก็พระเก่าๆถามหา
โอ้โห แน่นอนจริง ไม่มีพระแบบนี้อีกแล้ว
ก็ท่านคืออาจารย์ไหวก็เหมือนคือท่านไม่เอาอะไรอ่ะท่านไม่เอาตังใคร
ครับผม ครับผม คือใครนิมนต์มาก็ช่วยอย่างเดียว
ก็ทำได้ก็ทำนะว่าต้องตรงไม่ตรงไม่ทำให้
เข้าใจแล้วครับอาจารย์
นั่นเอง ก็คือนับหนึ่งนับหนึ่งสองก็สองไม่มีว่าไปสองไปสามไปสี่ไม่มี
อาจารย์ถ้าท่านได้ก็คือได้ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ไม่ฮะทำให้ก็คือทำให้
ครับ โอ้โห แน่นอนครับอาจารย์
เอาสามร้อยองค์ก็คือร้อยองค์ไม่ไม่เกินนั้นอย่างนั้น
ครับผม โอเคนมัสการขอบขอบพระคุณครับอาจารย์